สวัสดีครับ ผมหยินนะครับ และตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับผมอ่ะอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ สีแดงอลังการขนาดนี้ คงเดาได้ไม่ยากนะครับว่าเป็นเทศกาลอะไร แดงขนาดนี้นะ ในประเทศทั่วโลกเลยมีไม่เยอะหรอก ฮาโลวีน ตากล้องยังมีเสียงนะคุณว่าไง ไม่ใช่นะครับ เป็นเทศกาลตรุษจีน อย่างที่ใครๆเขารู้กันนะครับว่าทุกช่วงตรุษจีนเนี่ยสำหรับใครหลายคนก็คงจะเลือกมาช้อปปิ้งที่เซ็นทรัลเช่นกันนะครับผม
วันนี้มาทำอะไร รู้หรือเปล่าว่าวันนี้ที่ให้มาทำอะไร
รู้แค่ว่ามี mission ให้ทำแต่ว่าไม่รู้ว่าต้องทำอะไรบ้าง
วันนี้เรามี mission ให้หยินทำทั้งหมด 9 mission
9 mission
ใช่ แต่เราจะค่อยๆบอกไปทีละอัน
ถ้าสมมติว่าผมยอมแพ้ใน mission แรกคือผมกลับบ้านเลยถูกไหมงั้นวันนี้ลากันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมเจอกันครับ
กลับบ้านเลย You ก็ mission แรกไม่ยาก อย่าเพิ่งถอดใจ
อันนี้นับเป็นหนึ่ง mission แล้ว
mission แรกเลย แต่ว่าหยินจะไม่รู้นะว่าต่อไปแต่ละ mission คืออะไรถ้าไม่ผ่านอันแรก
อ๋อต้องไปให้ผ่านด้วย นี่เอาตรงธีมตรุษจีนไหมครับเนี่ย เปิดมาเป็นภาษาจีนคือผมกลับบ้านจริงนะ mission ที่หนึ่ง แต่งตัวให้เข้ากับเทศกาลตรุษจีน
เรามาไม่ตรงธีมเท่าไหร่
อันนี้ผมไม่ตรงเลยครับ ไม่น่าจะตรง ไปแต่งตัวใช่ไหม
ใช่
อ่ะผมพอจะรู้จักอยู่ร้านหนึ่งที่มีชุดให้เลือกตรงธีมแน่ๆ ผมรู้ทางเดินไปร้านเสื้อผ้าที่ผมจะพาไปแล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ย ขอแบบเกริ่นหนึ่งนิดนึง เพราะช่วงตรุษจีนเนี่ย ใครมาช็อปที่เซ็นทรัลนะ จะเฮงปังดังรวยนะครับผม คือตอนนี้ผมอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ก็จริงนะ แต่ว่าคนที่แบบเฮ้ยต้องมาที่เซ็นทรัลเวิลด์หรือเปล่าเพื่อมาแบบตรุษจีนเลยคือไม่ใช่นะครับ เพราะว่าเซ็นทรัลทั่วประเทศเลยนะครับ จัดงาน The Great Chinese New Year 2024 นะครับผม ก็คือธีมเดียวกันหมด แบบบ้านใครใกล้เซ็นทรัลไหนก็คือไปได้ร่วมธีมได้หมดเลยนะครับ สุดอลังพลังมังกรมากครับ